วันนี้วันที่ยี่สิบ
นะครับทั้งสามท่านก็คือคล้ายวันเกิดสองท่าน
มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวปภสามสิบ
แล้วก็มาแสดงความยินดีกับการที่
นะครับได้มาร่วมยินดีนะครับใน
เพื่อน นะครับหรือน้องๆ
โอกาสที่เพื่อนโจ๊ะนะครับพันตำรวจโท
ของรุ่นสิบเก้า แล้วก็
สุมิตรสัมพันธภัย นะครับท่านเป็นสารวัตรสืบสวนนะครับ
ได้ เลื่อนตำแหน่งขึ้นมา นะครับเลื่อนยศขึ้นมานะครับสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งจากพันตำรวจตรีเป็นพันตำรวจโท
นครบาลห้า เพื่อนโจ๊ะนะครับแล้วก็เพื่อนจวบนะครับร้อยตำรวจเอกประจวบชาติประโคนครบรอบวันเกิดในวันนี้
นะครับผมก็คงไม่มีอะไรนอกจากก็ขอ
ห้าสิบ ปีแล้วเพื่อนจวบผม
กราบอาราธนา
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ท่านพี่ปองนะครับ
นะครับ คุณพระศรีรัตนตรัย
ปพหนึ่งเก้า
นะครับ
โดยมีท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
รองผู้กำกับ
ซึ่งชาวอำเภอ
การสถาน
ประโคนชัยนะครับศิษย์
ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยนะครับพันตำรวจโท
ประโคนชัยพิทยาทุกท่าน นะครับที่เราเคารพนับถือ
วชิรวิทย์นะครับ นาคสิริธรรมคุณ
นะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อ
ท่านได้ให้เกียรติอวยพรในช่วงนี้นะครับ
หลักเมืองอำเภอประโคนชัย
ในค่ำคืนนี้ณนาตยารีสอร์ทครับ
นะครับพระพุทธประโคนชัยมหามิ่งมงคล นะครับเป็นพระนาคปรก เจ็ดเสียน นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตลอดจน ผลบุญกุศลที่ทั้งสามท่าน นะครับที่ได้กระทำมาทั้งทาน นะครับศีลภาวนา นะครับก็ขอจงเป็นบุญกุศลหนุนนำให้ น้าปอง ร้อยตำรวจเอก ประจวบชาญประโคนแล้วก็พันตำรวจโทสุมิตรสัมพันธ์อภัย นะครับซึ่งมีความผูกพันกันเนี่ย นะครับ ส่งเสริมนะครับให้มีความสุขความเจริญ นะครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับในครอบครัวก็มีความสุขความเจริญแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ